น้ำใสเอาอันนี้ไป
หนูกำลังเอาอันนี้ไปย่าง
นี่ยกอันนี้ไปยกอันนี้ลง เอายาอีกเนี่ย ผมไม่ดีไงนี้
น่ะเส้นอุด้งก็มี วันนี้กินอะไรอ่ะ ป้าแม่ลงอ่ะ เอ้าไม้เขาไปไหนอ่ะ
ไม้ไหน
ตัวหนีบ
นี่ไง
เมียเดียวเหรอ
อ่า หัดไป
น่ะ น้ำใส่ถามอีกแล้วเรื่องหมู
อยากได้สีไหนก็เอายกของอยากคีบเพิ่มหน่อย เห็นไหมพ่อบอกแล้วว่าหนูไปกินกับเพื่อนไม่ได้หรอกหนูอด ตั้งแต่เพื่อนก็จะบอกโอ้ยยังไม่สุกมานี่เดี๋ยวฉันกินเอง น้ำใสได้แชร์ให้น้องไหม
เดงเดงเอากับ
ขอบคุณครับ น้ำใสบินให้ยายหน่อย
เทให้ลูกด้วย เทให้เจ้ากาย
คุณเอาไปวางไว้เก้าอี้เลย วางไว้ข้างๆคุณ
นะครับ นะครับเน็ตไม่มีเหรอครับ
น้ำใสแชร์ให้น้องหน่อยลูก
เขาแชร์แล้วนะทำไมไม่ได้ นี่ไง มาแล้ว
เพื่อนก็จะบอกว่าโอ้ยยังไม่สุกหรอกน้ำใสมานี่เดี๋ยวฉันกินเอง <laughs>